สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK TV วันนี้เรามาพบกันในช่วงกลางคืนนะฮะ หลังจากวันนี้เราได้มีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง ด้านชายแดน เกี่ยวกับเรื่องของการทำบัตรชาติพันธุ์ พี่น้องครับเรื่องนี้เราประมาทไม่ได้ เพราะในขณะนี้เนี่ยนะประเทศไทยเรากำลังมีศึก3ด้านนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าห่วงเป็นอย่างยิ่ง ผมเต่านินจาในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง เป็นสื่อมวลชนคนหนึ่งนะ และก็เป็นคนที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประชาชน และคนทุกชาติพันธุ์ ผมยืนยันอย่างนี้มาโดยตลอด ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะผมจะมาบอกให้ทราบ ว่าศึก3ด้านของเราที่กำลังจะ ประทุขึ้นอีกรอบหนึ่งเนี่ย และบางส่วนก็กำลังดำเนินการอยู่ มันเป็นอย่างไร นะครับ ด้านแรกเลยเนี่ยนะฮะปัญหาไทยกับเขมรณเวลานี้เนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ไทยจะต้องเร่งทำอย่างเร่งด่วนเลยก็คือปิดด่านตายเลยครับ ตัดไฟตัดเน็ตคือผมไม่ทราบนะว่าด่านที่ปิดแล้วเนี่ยปิดทั้งหมดแล้วหรือยัง นะครับ ปิดทั้งด่านทางบก ทางน้ำทางเรือ ทางอากาศ นะครับ ทั้ง3ด้าน ปิดเลยครับ ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใคร ไม่ต้องไปฟังรัฐบาล เพราะรัฐบาลนั้น ดูประหนึ่ง ไม่ค่อยจะ ทำเพื่อประเทศชาติเท่าไหร่นัก 2. สกรีน แล้วผลักดันแรงงานเขมรทั้งหมดกลับครับ เชื่อผมเถอะครับ มันมีไส้ศึก เพราะว่าไส้ศึกนั้นมีนักการเมืองแหละที่เราเห็นอยู่เนี่ย2พรรคชัดเจน นะครับ และการที่ผมแนะนำให้ทำอย่างนี้เนี่ยผมพูดอย่างนี้มาโดยตลอด ตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุปะทะระหว่างไทยกับเขมร นะตั้งแต่จะเกิดเหตุ บ้านการเมืองต่างๆหลายต่อหลายครั้งที่ผมได้พยายามบอกกล่าว แต่ก็เป็นที่น่าเสียใจ ไม่ว่ารัฐบาลที่เป็นพรรคการเมืองดีๆหรือไม่ดีก็ตามเนี่ยนะฮะ นักการเมืองไม่เคยฟัง ข้าราชการบางส่วนไม่เคยฟัง และความมั่นคงไม่เคยเข้าใจกับผมเต่านินจา มันจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ และในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ปะทะระหว่างไทยกับเขมร และผมบอกว่าให้ระวังไส้ศึก อันที่จะมาในรูปแบบของแรงงานนะครับ ทั้งแรงงานทั้งเรื่องของการศึกษา ทั้งอะไรต่อมีอะไร และบัดนี้มันเกิดแล้วเห็นหรือไม่ ว่าผมไม่ใช่มโน แต่เราก็มีสายของเราเหมือนกัน และวันนี้เนี่ยนะครับ จับตาดีๆครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะ 4 5 6 7 ประชุม JBC ที่มาเลเซีย และการที่อเมริกาขอให้ไทยนะ หรือว่าบีบให้ไทยกับเขมรหยุดรบนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าเขมรขอไป เพราะอะไรครับ เพราะอาวุธยุทโธปกรณ์และทหารของเขาเสียนะเป็นจำนวนมาก จึงหยุดรบและหวังเหลือเกินว่าสหรัฐอเมริกาจะแอบให้อาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ แล้วก็จะมีการใช้อาวุธยาวครับ รับรองว่าอีกไม่นานเนี่ยนะครับ ได้มีการสู้รบเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน และครั้งนี้จะหนักกว่าเก่าหลายสิบเท่า รับรองว่าเขมรยิงเข้ามาในที่พักอาศัยโรงเรียนโรงพยาบาล ย่านชุมชน ที่ไม่ใช่พื้นที่ของทหารอย่างแน่นอนครับ และตามกระแสข่าวเราก็รู้ว่าตอนนี้เขมรซื้อโดรนมานับหมื่นตัว รับรองว่าแขวนลูกระเบิดมาถล่มทั่วพื้นที่ของประเทศไทยอย่างแน่นอน ดังนั้นการตอบโต้ครั้งนี้จะต้องเร็ว แล้วก็เด็ดขาด พูดง่ายๆว่าเรามีเครื่องบินถล่มถึงพนมเปญเลยครับนะฮะถ้าเรายังสู้รบแบบไว้หน้าไว้ลายอย่างนี้นะฮะเราจะไม่มีวันชนะนะครับ และครั้งนี้เราจะแพ้นะครับ เพราะเขมรไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับตอนนี้ นานาอารยประเทศรุมสับ รุมดา รุมประนาม จีนไม่เอาด้วยเพราะเขมรหักหลังไปเข้าข้างอเมริกา และเราก็ไว้ใจอเมริกาไม่ได้เช่นกันนะครับ เขาก็จะบีบเรานะให้หยุด และเพื่อที่จะเอาฐานทัพเข้ามาตั้ง เพราะฉะนั้นอีกไม่นานเนี่ยครับเร็วๆเนี่ยเกิดการสู้รบอย่างแน่นอน ดังนั้นเพื่อป้องกันนะตัดไฟแต่ต้นลมเตรียมพร้อม และถล่มยาวและให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ปิดด่านอย่างที่ผมว่านะทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ และผลักดันแรงงานเขมรทุกคนกลับครับไว้วางใจไม่ได้ 2นอกจากที่จะเปิดยุทธการอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นณเวลานี้ต้องสกรีนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานพม่าที่ผิดกฎหมาย คนเหล่านี้ก็ไว้วางใจไม่ได้เพราะมันมีพรรคการเมืองบางพรรค สนับสนุนอยู่ และรอบนี้จะมีการก่อวินาศกรรมอย่างแน่นอนครับ นะฮะ ขอให้เชื่อเถอะครับ เพราะมันมีกลิ่นไม่ดี นะครับ นี่คือศึกที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ กลุ่มที่1กลุ่มที่2นะในขณะนี้มันกำลังเกิดขึ้นแล้ว นั่นก็คือ การฉกฉวยโอกาส จากเจ้าหน้าที่รัฐเองที่ชักศึกเข้าบ้าน ด้วยการทำบัตรชาติพันธุ์นี่แหละครับณเวลานี้พยายามสร้างเงื่อนไข โดยทางเจ้าหน้าที่รัฐ นะทั้งฝ่ายปกครอง และก็ฝ่ายอื่นๆ ที่มีส่วนร่วม ด้วยความพยายามที่จะบีบนะกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์เกี่ยวกับเรื่องเงิน คนละ 20,000 30,000 บางคนถึง 40,000 บาท และบางคนที่ ต้องไปแก้ นะฮะ ข้อมูลต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะให้ตรงกันแล้วก็ได้สิทธิ์ นะครับ ปรากฏว่าถ้าไม่เสียเงินเพิ่มแก้ไม่ได้ ไอ้จะเสียเงินเพิ่มเขาก็ไม่มี เพราะฉะนั้นสิทธิ์ของพี่น้องชาติพันธุ์ตรงนี้ก็จะกลายไปเป็นสิทธิ์ของ พม่า ของโรฮิงญา นะครับ นี่คืออันตรายครับ และตอนนี้ดำเนินการอยู่ครับ ยังมีการร้องเรียนมาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นะมีพี่น้องชาติพันธุ์ตอนนี้ยังไม่จบนะ ประมาณมากกว่า 5,000 คน เฉพาะอำเภอแม่สายนะ ที่ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้ 1 ขาดเงิน 2ต้องการให้แก้ไขหลักฐานต่างๆและไม่มีเงินจ่าย และเริ่มปรากฏว่า มีโรฮิงญาจากฝั่งพม่าท่าขี้เหล็ก และมีพม่าท่าขี้เหล็ก เข้ามาสวมสิทธิ์และมีการถ่ายบัตร ในครั้งนี้ นี่คืออันตรายนี่คือไส้ศึก นะครับ และก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายอำเภอ นะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่หนักหนาสาหัสก็คือที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนก็ใช่ย่อย นะมีเสียงร้องมาแล้ว รวมไปทั้งจังหวัดตากไล่ไปถึงจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรี ท่านที่เคารพครับนี่คืออันตรายครับ เพราะฉะนั้นการเอาสิทธิ์ของพี่น้องชาติพันธุ์ที่พึงจะได้เนี่ย เอาไปให้กับพม่า เอาไปให้กับต่างด้าว เหล่านี้คือไส้ศึก นี่คืออันตรายครับที่ผมเต่านินจาอยากบอก และ ศึก หรือปัญหา จุดที่3 นั่นก็คือต้องเฝ้าระวังอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่า ศึกภายใน เกี่ยวกับเรื่องของไส้ศึก เกี่ยวกับเรื่องของขบวนการก่อการร้าย และการทำลายเศรษฐกิจชาติณเวลานี้การทำลายเศรษฐกิจชาตินั้นได้เริ่ม มาอย่างยาวนานแล้ว เราจะเห็นว่าประเทศเราเริ่มอ่อนแอ อันเนื่องมาจากประชาชนคนไทย นะปัญหาหนี้ครัวเรือนพุ่ง การทำงาน ลดน้อยลงนะครับ เพราะต่างด้าวเข้ามาแย่งอาชีพคนไทยทุกชนิดครับ ที่เป็นอาชีพหวงห้าม อันเนื่องมาจากเรามีไส้ศึกจากนักการเมืองและข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐบางพวกบางคนบางกลุ่ม นะที่ให้ท้ายคนเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำเรื่องบัตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำมาค้าขายเหล่านี้ข้าราชการเหล่านี้บางพวกบางคนเนี่ยนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะ ผมขอยืนยันอย่างนี้มาโดยตลอด ข้าราชการดีๆมีเยอะ เจ้าหน้าที่รัฐดีๆมีเยอะ แต่คนอัปรีจังไรก็มีไม่น้อยเหมือนกัน คนเหล่านี้คือตัวทำลายชาติครับคือตัวที่ชักศึกเข้าบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคการเมือง อย่างกรณีที่ออกมา ด้อยค่าทหาร ออกมา บีบ ทหารบีบ หมอบีบโรงพยาบาล ให้มีการรักษาเขมร ทั้งๆที่มัน ทำลายคนไทยทำลายบ้านเรือนคนไทยทำลายประชาชนคนไทยที่ไม่มีทางสู้ สติปัญญาคนพวกนี้ยังมองไม่ออกบอกไม่เห็น ยังเข้าข้าง นั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามันเปิดตัวมาแล้ว เปิดตัวอย่างเต็มที่ครับ เปิดตัว อันเนื่องมาจาก เขมรกำลังไปจับมือกับอเมริกาที่จะมาตั้งฐานทัพในเขมร และพรรคการเมืองพรรคนี้ ก็เป็นพรรคโนมินีของอเมริกานั่นเอง จึงออกมาสร้างกระแส เพื่อที่จะได้งบประมาณได้เงิน และจะเอาผลงานตรงนี้ไปโชว์ให้อเมริกาเห็นว่าเฮ้ยกูทำงานให้มึงเต็มที่ เห็นไหมฮะอันตราย และพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลก็หัวใจเขมร 1,000,000% อยู่แล้ว ยังมีหน้ามีตาออกมาพูดลอยหน้าลอยตาว่า ถ้าเรา ยึดทุกพื้นที่ได้แล้วให้ถอยออกมานะครับถอยออกมาเขาก็เข้ามายึด โดยอ้างบอกว่าเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะ ในขณะที่มีการปะทะกันอยู่ก็ยังมีการบอกว่าให้หยุดปะทะเพราะไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงแล้วท่านหลับหูหลับตาสมองหมาปัญญาควายใช้ส้นตีนคิดหรืออย่างไร ในกรณีที่เขมรถล่มนะ เข้ามาแถวปั๊มน้ำมัน นะเซเว่น หมู่บ้านของชาวบ้าน จนเกิดการล้มตายของเด็กๆโดยที่ไม่รู้อีโนอีเหน่ ก็ยังมีการหลับตาพูดหลับตาเข้าข้างเขมรกันอยู่ ตรงนี้แหละครับทั้ง3จุดเนี่ย เพราะฉะนั้นเร่งดำเนินการตรวจสอบครับ ถ้าบอกว่าแต่ละอำเภอไม่ว่าจะเป็นที่แม่สายไม่ว่าจะเป็นที่ เวียงแหงไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอใดก็ตาม ที่มีการ เอาสิทธิ์ของพี่น้องชาติพันธุ์และไปให้สิทธิ์พม่าให้สิทธิ์โรฮิงญาเพื่อเรียกรับเงินเนี่ยนะฮะ อย่างที่อำเภอแม่สายนี่เข้ามาจากพม่าเสียหัวละแสนนะเขาพร้อมที่จะจ่ายเพราะเขาต้องการต่างด้าวถาวร และแน่นอนนั่นหมายถึงว่าในอนาคตเขาได้เป็นคนไทย 100% เห็นไหมฮะ แต่ถามว่าภัยพิบัติเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากใครจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเราพยายามบอกนะพยายามวางแผนให้ แต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆดังนั้นปัญหานี้จึงเป็นปัญหาที่ ผมเป็นห่วง นะครับ และ สรุปสุดท้าย ผมอยากให้ท่านพ่อแม่พี่น้องนะได้ชื่นใจนิดหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของคำทำนายจาก อดีตสส อาวุโสผู้คร่ำวอดในสภา ที่มาคอย ติดตาม นะเกี่ยวกับเรื่องของการทำนาย นะ ซึ่งหลายเรื่องก็ถูก ข้อที่หนึ่งท่านเคยทำนายว่า คดีของนายพิเชษฐ์นะเชื้อเมืองพาน รองประธานสภาคนที่หนึ่ง จะเจอม.114 ไม่รอด ถูกปลดออกจากสสตัดสิทธิการเมือง10 ปี ซึ่งปรากฏต่อมาว่า1 สิงหาคมไม่รอดจริงครับ นะ2 คดี112ทักษิณ วันที่22 สิงหา คดีนี้ทักษิณจะรอด นะ ซึ่งผมมองแล้วก็เหมือนจะรอดนะครับ แต่จะข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรติดตามดู 3 คดีทักษิณป่วยทิพย์ ชั้น14วันที่9 กันยา ไม่รอด นะครับ 4 คดีคลิปเสียงนายกอุ๊งอิ๊งทรราช หลัง4 สิงหาคมไม่เกิน15 วันไม่รอด นะหลังวันที่4 สิงหาเนี่ยนะฮะ ไม่เกิน15 วันนับจากหลัง14 สิงหาแล้วเนี่ย เขาบอกไม่รอด 5 คดีทักษิณครอบงำยุบ7 พรรคไม่รอด นั่นหมายถึงว่าพรรคการเมืองทั้ง7 พรรคเนี่ย ที่ร่วมรัฐบาลในขณะนั้นจะถูกยุบทั้งสิ้น และก็ไอ้พรรคการเมืองหัวใจพม่า นะพรรคการเมืองล้มเจ้าก็น่าจะไม่รอด ในหลายๆกรณี 6 คดีหัวสวอ้างยี่ซ่องโจรไม่รอด 7 คดีรถไฟ เสากระโดงไม่รอด นะ เพราะดำเนินการแล้ว ก็ต้อง โยงไปถึงคดีของสนามกอล์ฟด้วยนะสนามกอล์ฟอันพาย ดูว่าจะเป็นอย่างไร 8 คดีรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลอุ๊งอิ๊ง โยกงบเงินกู้ผิดรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา 144 ครม.สว สส ที่ยกมือสนับสนุนไม่รอด ถูกปลดถูกตัดสิทธิ์ทั้งหมดคนละ10 ปี เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยทั้งสวสสจะไปทั้งยวงแล้ว และพรรคการเมือง 6-7 พรรคก็จะถูกยุบ 9 สถานการณ์ชายแดนไม่ดีขึ้น รัฐบาลแก้ปัญหาไม่ได้ จะมีการประกาศกฎอัยการศึกและตั้งคณะทำงานปฏิรูปบริหารประเทศ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดมีการสู้รบขึ้นอีกครั้งหนึ่ง รัฐบาลยืนอยู่อย่างนี้เหมือนเข้าข้างเขมร ทหารก็จะประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศ เสร็จแล้วก็ต้องหาคนเข้ามา ดำเนินการ นะ ตั้งคณะบริหาร คณะทำงานเพื่อปฏิรูปประเทศ เสียใหม่ 10 จะมีการตั้งพลเรือนผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจเป็นนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศ นะเพื่อที่จะให้เห็นว่า เราไม่ได้ละเมิดการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เพียงแต่รัฐบาลชุดนี้ นะอาจจะถูกยุบทั้งหมด ก็อยู่ไม่ได้ไงก็ต้องติดตั้งใหม่นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องติดตามนะทั้ง10ข้อว่า จะเป็นอย่างไร แต่จากคำทำนายตรงนี้มีถูกจำนวนไม่น้อย นะครับ และทั้ง10ข้อนี้นะจะต้องจบก่อนตุลาคม 2568 อย่างแน่นอน ตอนนี้เดือนสิงหากันยาตุลาครับ อีก 2-3 เดือนข้างหน้า และแน่นอน นะครับ ในอีกไม่นานนี้เกิดการสู้รบ กับเขมรอีกรอบอย่างแน่นอนและจะหนักหน่วง นั่นก็คือจะเป็นโอกาสที่ทหารเขาจะประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ นะ และรัฐบาลนี้ จะถูกม.114 นะไปทั้งคณะ ดังนั้น เราก็จะได้มีการตั้งรัฐบาลใหม่ และเมื่อมีรัฐบาลใหม่ กระผมเต่านินจา จะขอตรวจสอบ นะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำบัตรทำใบ ในขณะนี้ ซึ่งมันไม่ชอบมาพากล อันตรายต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองถ้าขืนปล่อยไว้อย่างนี้ ประเทศไทยเราจะเสียหาย แต่ด้วยใจที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชน และคนชาติพันธุ์ ผมเต่านินจา ขอสาบานว่า จะทำหน้าที่พลเมือง ของประเทศไทยให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ อย่างแน่นอนครับ